เขามีเข่าอ่ะน้องพีมแล้วแพ้ถีบก้นในอ้วน
นี่พามันมาดูเป็ด แล้วเดี๋ยวรอดูมันนะ
โอ้โห มาคาเฟ่ต้องเท่ขนาดนี้ป่ะเนี่ย
เครื่องบิน
โอ้โหคอแทบหัก
คนเก๋เป็นคนเก๋
อยากเหล่พ่อก็ต้องเดินเองด้วย
อ่ะอุ๊ย
เจ็บไหมเนี่ยใส่แว่น
ฉันตะคนอีกแล้วจ้าดูหน่อยสิ
อ้วนเป็ด
กับภาพ
อย่า อุ้ยดูเป็ดดี
เผ็ดมาอีกแล้ว
โอ้ยน้อง
อีจับได้ นะคะว่า
น้อง โอ้โห เดี๋ยว
ควรเลย
อย่า
ไหนเมื่อกี้ใครบอกอยากกลับบ้าน
นั่นมาอีกตัวนะตัวจิ๋ว
โอ้โหเขามีเข่าอ่ะน้องพีมแล้วแพ้ถีบก้นในอ้วน อ้วนอย่าวิ่งเดี๋ยวล้ม
ตกน้ำ
นั่น โดนตะกุยแล้ว อ้วนโดนตะกุยแล้วเดี๋ยวน้องพีมให้ต่ำๆ
อย่า ยืนต่ำๆให้ต่ำๆโอ้ยเป็นงูฉกไปแล้วไอ้หนู เออ ทำไมเป็ดตัวนี้มันหน้าแปลกๆอ่ะ หรือมัน
มันคือแพ้
อ๋อ
ให้เยอะระวังกระเด็นนะอ้วน
ปลาอันนี้กับปลาพ่อไหนสวยกว่ากัน
เป็นไง